อ่ะ พาดมือ ยืนเท้า ปลายเท้าชิด ด้านส้นแยก วาด พนม ลาก หายใจเข้า ยกขึ้น หายใจออกโน้มลง วางฝ่ามือข้างฝ่าเท้า แยกนิ้ว ถอยเท้าขวาไปด้านหลัง ยกตัวขึ้น ยืด วางฝ่ามือข้างฝ่าเท้า ดึงเท้าขวาไปด้านหลัง แพลงค์ไม้กระดาน หน้ามองตรง ตัวหนอนวางเข่า กดอกวางคางศอกหนีบ ยืดเป็นงูเห่า ยืดส่วนเอวขึ้นด้านบน จิกปลายเท้า โด่งสะโพกสุนัขแปลลม ทิ้งน้ำหนักไปที่ส้นเท้า ยกขาซ้ายแกว่งไปด้านหลัง
ขาขวา เมื่อกี้ให้ขาขวาออกอะ
ซ้ายออกอะ
เมื่อกี้ขวาออก
เลย ยกขึ้นไป ยกตัวขึ้น วางฝ่ามือยกเท้าขวาตาม ยกขึ้น วาด พนม ดึงซ้าย สลับข้าง อ่ะ หายใจเข้า วาง ขวา ยกตัวขึ้น วาง ซ้ายตาม แพลงค์หน้ามองตรง ขแมว ขมิบ ขแมวก้น ขมิบหน้าท้อง ขมิบก้น ขแมวหน้าท้อง วางเข่า กดอกวางคางศอกหนีบตัวหนอน สไลด์ขึ้น งูเห่า จิกเท้ายกตัว ทิ้งน้ำหนักไปที่ส้น ขาขวาส่งไปด้านหลัง กลับมาที่เดิม ยกตัวขึ้น วางฝ่ามือ ซ้ายกลับ ยกตัวขึ้น วาด พนม หนึ่งรอบ